ข้อมูลของรถแล้วก็ผู้ขายเอาไว้ฮะ จะดูรูปโปรไฟล์เขาครับเขาชื่ออะไรก็เข้ามาใน Facebook ใส่ชื่อนั้น search หาเจ้าของรถได้โดยตรงนะครับ ถ้าเข้าไปแล้วเจอเบอร์ก็โทรไป ไม่เจอเบอร์ก็ส่ง message ไปครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
แหมสภาพเรียบร้อยดูดีเกินอายุอานามจริงนะรถคันนี้นะครับ เรียกว่าเจ้าของดูแลมาดีจริงๆ หรือไม่อีกทีนึงก็เรียกว่ามีการซ่อมบำรุงหรือก็ maintenance ใหญ่มาแล้วนะครับ ก็เลยสภาพออกมาดีขนาดนี้นะ รถดีๆ สภาพงามๆ ศูนย์บริการเพียบ อะไหล่เยอะเต็มตลาดมาตรฐานดีนะครับ กดไลค์หรือยังครับ กดไลค์หรือยังครับ กดไลค์แล้วกด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าเป็นการตกแต่งภายในนะ แน่ๆเลย พวงมาลัยนี่ ต้องเปลี่ยนให้ได้เลย พวงมาลัยธรรมดาหรือคอพับ เห็นไหมพอจอดรถคุณก็ปลดสลักนะจะดันมันขึ้นมา เหมือนกันขโมยไปด้วยในตัวแต่มันเท่ฮะ เห็นเขาแต่งกันแล้วนะ ส่วนตัวผมเนี่ยชอบมากๆเลยนะเขาแต่งรถกันนี่นะครับ ของแบรนด์เนมทั้งนั้นค่าของแต่งเนี่ยบางทีแพงกว่ารถอีกนะ หลายๆคนชอบเข้าใจว่ารถพวกนี้มันจะช้ำ ขอโทษใช้แต่ของดีๆนะครับ สเปคนี่เหนือกว่ารถ standard เยอะ ดูจากที่เห็นนี่ก็เรียกได้ว่าอยู่ในสภาพที่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเลยนะครับ พร้อมใช้งานในเรียกว่าในชีวิตประจำวันนี่สบายๆเลย แหมจริงๆอะให้ตายเถอะพระเจ้าจอร์จช่วยกล้วยด้วย <laughs> นะ โอ้ยรถมันสภาพดีจริงๆนะครับ สภาพเรียบร้อยสวยงามมากเลยนะ รถแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าอะไร วิ่งดี แอร์เย็น ประหยัดน้ำมัน เท่านี้ก็สบายไปเกินครึ่งแล้วครับ Facebook Marketplace นะครับ ก็มีช่องทางให้ท่านได้ติดต่อเจ้าของรถตัวจริงได้นะครับ มีอยู่ในคลิปวิดีโอนี่นะครับ มีเห็นชื่อเห็นโปรไฟล์ผู้ขายเขานะครับ ก็เปิด Facebook ครับ แล้วก็พิมพ์ search หาตามชื่อที่อยู่นี่แหละครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะเจอ ผู้ขายตัวจริงได้เลยครับ